ผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐต้องยืนยันตัวตนนะครับเพื่อให้สามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับต้องบอกว่าข้อมูลนี้นะวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกานะครับเพื่อนๆครับคือมีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นกว่า สิบสาม ล้านคน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่สาม ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะจำนวนกว่า สิบสี่ล้านห้าแสนกว่าคนนะครับโดยผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ได้ตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนดและก็สามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนดเอาไว้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีตารางนะครับผมคงไม่ได้เล่าละเอียดให้ฟังไปนะครับในการยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์ก็จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์นะครับหรือว่าสมาร์ทการ์ดและก็ต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการสะดวกในการรับสิทธิ์สวัสดิการหากภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคตนะครับ ผู้ผ่านเกณฑ์เนี่ยที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะฮะเนื่องจากว่าการตรวจสอบสถานะบัตรประจำตัวประชาชนไม่ผ่านในกรณีนี้นะครับขอให้ผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครและหากว่าตรวจสอบและแก้ไขสถานะบัตรประจำตัวประชาชนแล้วให้ดำเนินการยืนยันตัวตนอีกครั้งนะครับนอกจากนี้การยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอาจเกิดจากกรณีเปรียบเทียบใบหน้าไม่ผ่านครับซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จกรณีเปรียบเทียบใบหน้าไม่ผ่านขอให้ติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนตามขั้นตอนของธนาคารกรุงไทยต่อไปนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะกันรวมถึงติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ